คอนเทนต์แฟชชินไลท์ลาว์นอสแอนด์ลอสซัมส์สเกตสวัสดีครับอยู่กับ,บล็อกนี้นะครับโอเคก็ไม่ได้เซฟหายแล้วเล่นกับคุณจีนไปพาธทที่เรียนนะครับก็จะมาเล่นคืนที่สองให้จบกันนะครับก็จะได้ไปคืนที่สามทีจ่จะจบจบซีรีส์นี้ไปสักทีครับความจริงมันต้องมีแค่สามพาธเนี่ยยืดมาห้าหกพาธแล้วเนะี่ยหกพาธแล้วเจ็ดพาธใช่ไหมไม่ใช่อยู่วห้าพาทโอเคครับ อ่ะเราร้อนนะครับโอเคครับจะให้ได้เปเล่นพาร์ทสองต่อสักทีนะครับโอเคถามว่าทำไมไม่เล่นของเทไม่รู้โอเคห้องนี้มีอะไรโอเผมทิโรห้องนี้เลยโอเคนะผมจะไ,ไม่ปิดเสียงของไอ้นี่นะเขาเรียกว่าอะไรมะ โฟนกายเนี่ยมันเป็นเพื่อนผมครับคนหายไปร็วิชิช่ครับทีครับจะมาให้ที่นี่ใหยทีไปแล้วมันจะวนๆอยู่แถงนี้แหละ จิบโอเคซ่อ okay, ม <c oughs> นะครับอันน uh, right? ี้มันรีเพของเสียงอะไรวะคนกายครับคนกายที่ตายด้วยเหตุการณ์ไฟในเอฟเวอร์ด้เฮ้ยสวัสดีแป๊บหนึ่งก่อนโอเค

ดีอู่เลรกมันขอให้ที่นี่แล้วกันโอเคโทัโ้คงคคาเมล่าั้งริมทั้องออดิโอเลยรีบูทออนะครับเป็นสิ่งที่เย่มากนะรีบูทออกจะทำให้คุณตายได้ง่ายๆครับรีบูทออเนะี่ยคือไม่น่าโดนในสปริงแท็บไม่ใช่ ขีไปแล้วโดมานี่โอเคยังอยู่ยังอยู่มานีโอเคนะข้อแก้ถ้ามันมาอยู่ตรงนี้ก็คือไล่มันไปนห้องข้างๆคนระับ โอ้ยอ้เลยซ่อมถึงมันยังตอนนี้มันวนเวียนไปมั่วครับก็คือเหมือนมันแย่ต้อง <Hello. S 1> รีบๆนะครับไปยังไปดิโอเคไปแล้วเฮ้ยมาแห่เฉยดิโอ้ย ตกใจนึก็ไปแล้วเออคือตกใจเสียกมาได้แหละครับเออแ้ตกใจมาิเงียบด้วยมันนึนวก็มันไปแล้วหูตอนแรกเราผ่านไม่ได้ยงไงเนะี่ยคือถ้ามาพูดใกล้เนี่ยมันก็มีวิธีกันแก้นะครับ ผมว่าคนน่าจะรู้แล้วแหละครับไม่มาโขลดง่ายไปแล้วไม่งั้นจะไปที่อื่นอีกโอดแล้วมาให้ตรงนี้ก็เลวกันโหโอเคมานี่ละให้ตรงนี้แล้วก็ก็เดิน ก่อนอื่นเลยคุณต้องปิดสักที่หน,นึ่งอ่ะไอ้ตรงเนี้ยเกฟสติลลิงคุสติลลิงเลยใช่ฮะ คือติลิ่นี้ต้องรอด้วยครับขางแมงแต่จะผ่านบ้างเลยคืนนี้นเนี่ยตืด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 โอเคปิดแหละกันมันนั่นมานครับ K2 Tamila System โอเคซ่อม,มก็พังง่ายเหลือเกินเออทำไมไม่ทำระบบให้ม,มันดีๆหน่อยวะโอ้ไม่มีกลัวมากเลยเนะี่ยเรื่องมานี่โอเค T2 อัเลชั่นเลยก็เลยโอเค อดูโอเลอร์โอเคดูโอดิสเตปดีวดีไว้ดิเต็มห้องดีมานี่โอเคตอนนี้เล่นค่อนข้างดีนะครับเมื่อกี้เหมือนจะมีนั่นอะไรวะโปรลุนบอยมานี่โอเคมา เร็ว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 ,เ,รว,เ,รวเออให้ <Hi. S 1> ไปไหน,นนี่เป็นสูตรที่ผมเรียนจากนะาครับใครใครวะเขาชื่อว่าอะไรอ่ะ <Hi. S 1> เขาชื่อว่าชื่อว่าอะไรวะลืม <Hello. S 1> เด็ดลอดคอเทวิวเอออุ้ยเกือบเกือบ <Hello. S 1> ตะกี้เกือบแล้วตะกี้เกือบแล้วเจอบลจอลลูนบอยนะครับ แปปานี่ก่น <Hi. S 2> <Hi. S 1> อนคีย์ให้เขามีร่าดีซิสเต็มนะครับโอเคซ่อมซ่อม <c oughs> ผมจะไปเรียกดีไวท์ตอลอดเลยแล้วไป ออดิโอสิเต็มอ้สลับกันเฉย <Hi. S 1> ก็ไปซ่อม validation โอเคครับมันตอนนี้เหมือนจะเล่นได้ไม่เสียนะครับอู้อ้เลยแล้วแม่งบ่อยอกเกิน เร็วเร็วเร็วเ,วเ,วเวสียว <c oughs> เออฮัลโหลฮ่าฮ่าฮ่าตัวนี้ขี้มุกไหลครับจบนี่เดี๋ยวคืนสามวันที่หลังเลยอ่ะอันนี้โอเค ไปแล้วที่5แล้ววัดีโอเออเล์ าหาหาข้อดีแคมแคมเก้าก็คือมันจะเห็นตาได้าง,ง่ายนะครับ <S <S แต่ไม่เห็นใหญ่โอเคโอเคใกล้หกโมงแล้วฟินแท้มานี่มานี่ก่อนโอเคค่ะไม่ล่าชนะแล้วอ่า อ้าโอ้ยโอเคครับกลับถึงเซฟปกติแล้วเย้ยเย้กลับถึงเซฟปกติแล้วนะครับก็โอเคเดี๋ยวคราวหน้าจะมาเล่นคืนสามต่อนะครับโอเคครับอาจารย์ ja. โอเคนะครับมาเล่นชิกาชิกามินิ g a ลืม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 ว่ามีโอเคครับโอเคครับคืนสามปุ๊บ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 เดินกลับไปเดินกลับไปเดินกลับไม่ได้กรรม มันกระโดดได้ไหมเนี่ยไม่ได้เออนี่ไงถ้าได้ปรุนบอยแล้วมันจะมีทางลงโอ,โอเคเราก็จะให้เค้กเด็กอ้าวทำไมไม่ไม่ให้เค้กอะ่ะไม่ให้เค้กนะครับรู้สึกเค้กนี่มันจะได้มันได้ไม่รู้ได้อย่างไงผมไม่รู้เหมือนกัน,นครับช่างมันแล้วกันนะครับ ตืตืๆเพราะว่ายังไงดโม่มันก็ไม่มีนั่นอยู่นะครับโอเคครับก็บายเฮ้ยโอเคคลื่นสามแล้วเล่นต่อยเพร้เพก่อนเลยนันแล้วต่อยเซมเบ้ มต่อเซมเบ้โอเคต่อยเพร์นะครับสตตลลิงแบบโอเคสติลลิงแหละอันนี้จะเป็นแทบต้องการเล่นในแพร์ เละก่อน,นครับไปโอเออร์มาฉบับเดิมเลยเนี่ยตีหนึ่งไงไหมก่อนตีหนึ่งดิโอต้องเออเลอร์เนี่ยโออดีไว้ มันนี่สปริงแท็บสปริงแท็บสปริงแท็บมานี่โอเคโอเคหนึ่งเอ็มแล้วอาขึ้นมานี่โอเคไม่ให้ออก เควิด okay, ีโอเออเลิ์รีบูดออรีเบิร์ดรีบูชนะแพ้ว่ะโอ้โห สปริงแท็บมาอยู่ตรงนี้ก็บายครับสปริงแทบ็บลากก่อยเออเอนอนขังไปซะโอเคครับก d บายสปริงแทบ็บแต่เก้ก็เกือบนะเออมานี่อ่าอคมาแล้วมานี่แล้วก็ซออออ้อมดปโอ เฮ้ยเออดูนี่ใช่ไหมขีมนี่ตืดตืดนสองวิโอเคครับมานี่แล้วก็มานี่คือจะเป็นแทบมันเดินเหมือนคนนะ่ะมานี้เออมันเดินเหมือนคนนะ่ะก็คือแบบมันก็ต้องเดินมาทางเดินแบบทางเดินตรงอนะ่ะ ทางเดินที่มันเดินได้ดังนั้นเราก็ต้องสามารถดักมันได้ครับก็คือให้มันวิ่งเล่นแถวนี้นแหละเุ้ยเกือบๆมามาวิ่งเล่นนี่มาเล่นมาเล่นมาเล่นในใจชั้นแบบนี้แล้วเธอละมีอาการใช่ไหมบอกให้ฉันจะว่ารักแล้วเธอละนะเป็นจังหวะยังไงโอเคครับ อีวัตเทเลชั่นเนี่ยแหละเรื่องแย่เลยผมเป็นทางที่แบบบินไม่ได้เลย,เยไงแบบมันไต่ไม่ได้เลยครับวัตเทเลชั่นเนี่ยฮัลโหลมนี่ Hello, anny, พอดีไปไหนล่ะ กลับมานี่มาเออเฮ้ยไฟในเฟดดี้ไฟในเฟดดี้เฟดดี้ไม่ใช่ไฟในเฟดดี้เดี๋ยวเวิ่งไปนู่นเราวมือจะมองมันเราก็จะเราก็จะไม่ได้งานไม่ได้การนะครับมานี่โอเคครับแล้วก็มานี่มานี่โอเคครับ 4m แล้วแล้วก็อันนี้อันนี้โอเคฮัลโหลทำไมลาด้ต็มเออร์เลอร์โอเคงั้นบอันนี้อ่าโอเควิลเลอร์วิลเ,เ,อเโอร,น,ร,น,รนี่สำคัญมากเลยนะครับ เป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เราสามารถดําเรืนและดําลงอยู่นี่นะครับเฮ้ย่าน,นิทะเลปทีเลชันอันนี้โอเคครับ วันนี้วูจ๊อ,อ่าลากรอยจะเป็นทรปพหรือไปเดินมามาเล่นมาเล่นในใจฉันแบบนี้แล้วเธอละ,ล,ะละมีอาการใช่ไหมบอกใจต้นในต้นเป็นเจ้าอาะราแล้วเธอละจะเป็นจังหวะอย่างไรชกรัชกตุกชักวันนี้ อ้าวโอ้โหแบบแม่งโอ้โหคืนเรีวยวโอ้โหจบโอทีคืนสองอะอะไรของแก่เนี่ยโอ้โหจบจบครับจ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 บคืนเดียวจบครับครบแล้วครับครบแล้วครับโอเคก็ขอจบซีรีส์เดี๋ยว,ยวอย่าเพิ่งเล่นมิจเกมก่อนจะได้ไปเล่นภาคสองต่อนะครับไม่ด,ดีจริงๆนะด,ดีจริงๆ่ะ อย่างนี้มันดีจริงๆจริงแทนฟอร์เพ็กเดโม่เป็นเล่นฟูเวอร์ชันนะโอเคครับโอเคครับก็ไยบายครับก็ก็อย่าลืมไปซื้อพักเต็มนะครับเห็นดูเดโมก็ยากขนาดนี้แล้วพักเต็มสนุกสนานเลยครับเอออยากจะ้สร้างชารินให้ตัวเองก็สามารถไปโหลดไฟในเอฟเฟด,ดีครับพักสี่จะออกเป็นปลายเดือนใช่ไหมไม่ใช่ปลายปีนะครับบันฮโลวีนเออโอเคครับก็ บายครับก็ติดตามแฟน,น 2, เฟรนดี้เดโม่สองไอสองเดโมเลยครับก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวนี้แหละโอเคก็บายบๆจบจบจบ